ก็ชูยะนั่นแหละครับก็เปลี่ยนชื่อมาใหม่เอาเลิกเอาชัยหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจผมก็ไม่ได้ถามส่วนตัวเหมือนกัน
อ๋อคืออ๋อคือเดิมทีเป็น เดิมทีเป็นชูยะใช่ไหมฮะ
ครับครับ
ขอเดือดเดือดมันๆหน่อยนะน้องชาย
อืม ใครที่รู้ชื่อก็บอกได้นะครับผมทุกคนจะได้เรียกให้ถูกต้องนะครับผมอ่ะ
เลขหนึ่งห้าหกเจ็ดเพื่อน
มาครับสิบวินาทีครับผมก่อนเริ่มการแข่งขันครับ รอดูเลยครับผมนะหลังจากจบสิบวินาทีไป
หายสองถุงเลย
ผ่านไปอีกสักสิบวิเราจะมีการปะทะกันแน่นอน
โอตีบัตรประกันหมด
เอาคิวเรา
ครับ
มีใครมีเงินบีแดงขายไหม
คนสุดท้ายเอาน้องก็อ่านสิครับพี่ก็
เขียวนั่นเอง
ครับ
พูดไปเรื่อยน้องชายพี่ก็พูดไปเรื่อยน้องจริง
ครับ มา และเริ่มแล้วนะครับผมเบิกรถกันไปที่เรียบร้อยครับเมษาเค้กครับ เอ้ไม่รู้ว่าจะเบิกไปทางไหนแต่เลี้ยวซ้ายแน่นอน นะครับเอ้า ยังยังยังซ้ายนี้ซ้ายนี้ นี่ครับนี่จะเป็นซ้าย airdrop พอดีหรือเปล่า อ๋อมีขวาด้วยเอ้า อ๋อเป็นทรัพยากรย่อย นะครับผมตรงนี้จะต้องเก็บไว้
อืม
และแวนครับผมเก็บมาอยู่แล้วยิงด้วยตรงนี้
ใครมีปูนขายไหมครับ
อ่าได้เลยหรือเปล่าตรงนี้ครับต้องรอดูครับ
อ่าครับมีการนัวอยู่ที่ airdrop อยู่ตรงนี้ครับแล้วมีเก็บ
สบายเลย
ได้อยู่โอ้โหคริสโตฟันครับหรือว่าคริสโตเฟอร์ครับเก็บไปได้ม้วนเดียวดอกเดียวไม้เดียวผ่านเลยครับแต่ตัดมาสามบางโพเล่นมวยบู๊อีกแล้วครับกลับมาลุยก่อนเลยครับแล้วกลายเป็นว่าดูไว้เขาก็รู้ทันครับมารอดักจังหวะมารอตัดกันอยู่หลายคนแล้วมือปืนมาอยู่ที่สองคนเลยแล้วเจเซ่นโดนตัดไปก่อนแล้วครับแล้วชูยะกัดไปอีกหนึ่งแล้วกระลาอีกหนึ่งแล้วไซอีกหนึ่งครับตัดเพื่อกันเองไคโดครับต้อง
โอ้โหโดนเท
อืม
ชุบกันใหม่ครับแล้วดูไว้ไปครับไปสับทางด้านนี้ออกไปเกิดใหม่ครับแล้วตอนนี้ขวดไม้ยังไม่ทันได้ลงมาเลยครับโดนมาเชซ้ำอยู่แต่สามบางโพคืนได้แค่หนึ่งคนแล้วโหไปตัดทันออกไปครับแล้วตอนนี้มาโดนลุมอยู่โชยะแล้วโดนตามไปจังหวะ damage สุดท้ายแม่แต่ไปโดนปูนพอดีครับแล้วแอดวาร์ดจะตามไปซ้ำนะครับแต่โดนยิงตัดออกไปมือปืนสำคัญเลยครับดูไว้อยู่สองคนช่วยกันลุมช่วยกันยิงช่วยกันตัดจังหวะแล้วมีการเก็บธงอยู่นะตอนนี้ครับแล้วดูไว้ไม่มีใครขัดการเก็บธงเลยใครโดนกำลังเก็บธงอยู่แล้วโฮปครับตัดนัดตกไปแล้วใครโดนนอนอยู่ตรงนี้เก็บธงอยู่ตรงนี้เด็กเฟรมจะออกมาตัดแต่ไม่ทันโดนตัดจังหวะแล้วตอนนี้ดูไว้ขึ้นนำไปก่อนแล้วหนึ่งต่อศูนย์
อ้าวโดนยิง
ห้าต่อศูนย์คะแนนครับ
ครับก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้มือปืนสเน็กลี่เนี่ยตายอยู่นะครับผมนะสองหนึ่งกำลังจะเกิดครับเนื่องจากว่าโดนทางด้านของอาหลงเนี่ยใช้มาเชเต้สับสเน็กลี่ไป
โอ้โหโดนคีเอ
และตรงนี้แลกกันครับเป็นทางด้านของดูไว้ครับได้รับชัยชนะไปเก็บ
อะไรแรกกันไปเลย
double kill ครับผมรวมถึงโดนชูยะไปด้วย
ครับ
นี่ครับขวดนี่กำลังเบิกรถมาแล้ว
เอาโดนอนิมงเมชั่น
นีออลลี่ครับผมเก็บแอนิเมชันเก็บดูไว้อย่างไกลไป มาครับวิ่งเข้ามาตรงกลางแล้วเข้ามาสู่ธงสาวบางโพว่ายังไงตัวเซแล้วบูทมาอย่างนี้เอา ไซครับผมเก็บ double kill ครับเก็บกับตันกับทันไป
ปะไอ้เหี้ยเก็บไป สองเลย โดนสวนไปเลยฮะ
แล้วยังไงบูทมาเอาแล้วยังได้ triple kill อีกไซ อ่าบูทมาเจอยังไงครับขวดมาวันนี้เป็นไม้เอาแล้ว triple kill ของเขาไปครับ
โอ้โห
four kill quad kill ครับไซครับ เคลียร์ตรงนี้ออกไปหมดเลยครับทางด้านของไซดูไว้
อ๋อเราคิดกันเองไอ้เหี้ยเอ้ย
นี่ฮะแล้วแวนครับผมเก็บมาโตะออกไปได้
ห่วย
มาสไลด์ออกมาแวนหาจังหวะโยกออกมาก่อนนี่ครับบูทมาแล้วมือปืนไม่ทันสังเกตอย่างสเน็กลี่ครับผม
ครับพี่ ใครมีปูนขายไหมครับ
เล็งแต่ขวาครับลืม่ดูซ้ายเรียบร้อยครับแวนเก็บไปได้
แม
เป็นแถบเลยสัตว์
ดันไปเปิดจังหวะให้เขาเข้ามาทางด้านหลังมัวแต่มองคนเก็บธงมัวแต่มองเพื่อนใน
ใครมีปูนขายไหมครับสิบถุง
อืม
ธงของฝั่งตรงข้ามแต่ธงของตัวเอง
เอาครับเอาเอาเอา
เฮ้ยเดี๋ยวเข้ารอบลึกอยู่เนี่ย
โดนบุกอยู่ณขณะนี้แล้วตอนนี้ชูยะกำลังเก็บธงที่
สาวบางโพอ่ะมันโหดอยู่เนี่ย
ผมเลขหนึ่งสี่สองเจ็ดครับ
สองของดูไว้อยู่จะได้หรือไม่ครับจะได้หรือไม่จังหวะนี้ไม่น่ามีปัญหาครับแล้วดูไว้หนีไปเป็นสิบต่อศูนย์คะแนนสองต่อศูนย์ธง
มันเข้ามาเกือบปลายเลยนะมันเข้ามาเกือบปลายปลายสายล่างเลยเนี่ย
A แล้วทางด้านชูยะมายืนต้อนรับนะครับผม
ไม่แน่ใจครับคนไหนขายอีกถุงนึงอะพี่เมื่อกี้
ทรงมันได้อยู่เนี่ย
welcome อยู่ข้างหน้านี้เลยแล้วไซยังเก็บต่อเนื่องครับกับตันไปอีกหนึ่ง
เนี่ยฮะเนี่ยฮะ
kill ตอนนี้ไซนี่มีต่ำๆนี่ก็เกือบเกือบจะสิบ
ได้ครับแป๊บนึง เลขอะไรครับ
kill แล้วแปดไปแล้วครับไซตอนนี้ kill แปดตายศูนย์
ครับ
แล้วกลับมาที่ธงของตัวเองครับแล้วดูว่ายังไม่ตายแล้วดูว่าอุปกรณ์ทรัพยากรได้เพิ่มมาอีกว่าจะไฟต่อแต่ตอนนี้ทางด้านคริสโตฟันมา
อ่าอีกถุงหนึ่งผมเลขหนึ่งสี่สองเจ็ดครับ
อืม
ขัดมาเก็บ airdrop ต่อแล้ว
แป๊บนึงนะ
เอา
โอ้
โอ้ยนี่ครับแม่
หนึ่งหนึ่งเลยนะ
เทพบุตรขี่ม้าขาวมาครับอาหลงครับแม่
ฮัลโหลครับ
นี่ไง
มาช่วยขัดจังหวะให้น้องครับแล้วทางด้าน
ใช่ครับใช่ใช่อยู่ด้านในครับ
ไปครับไปช่วยตัดนัดโตกไปอีกหนึ่งคนคริสโต
ในเลเบล อ่าผมเลข
ดูไว้ต้องชนะรวดครับถึงจะขึ้นไปเจอกับเอ็มดีเอ็มดี
เฟอร์คุณคริสโตฟันครับเก็บ airdrop ได้สำเร็จครับ
เอ็ม ดี รอใช่ป่ะรอรอชิงแล้วใช่ป่ะหรือว่ารอ
นี่ฮะ
พี่สาว
มือปืนครับ
เจอใครวะ
มี
ผมสเน็
อย่างอื่น
เอ็มดี
กลี่
ขายอีกไหม
รอชิงยังตอนเนี้ยรอชิงยัง
หา position ของตัวเองครับเพื่อ
กระเป๋าหนึ่งหนึ่งแปดห้าฮะ
ยืนหยัดในการเล่นตำแหน่งตรงนี้ว่ายังไง
พี่สาวมีพวกเขาเรียกอะไรอะหอยขายไหมกับ
หกนาทีครับผมนะ
ไม่
ใบบัวแดง
ยังอยู่ในช่วงของกลางเกม
ไม่มีเลยฮะ
ก็เจออัลฟาแล้วเข้าไปชิงเลยใช่ป่ะล่ะ
อยู่ยังมันๆนั่นเลยครับชั่วโมงนี้
ขอบคุณครับ
และดูจากไกลๆครับเริ่มมีการ
ขอบคุณครับ
fight ปะทะเกิดขึ้นอย่างไฟกับแวนและภาพยังไม่ตรงนะเมื่อกี้มีการอนิเมะเกิดขึ้นแต่ไม่มีใครตายครับเข้ามาขวา
เจออัลฟาเข้าไปชิงเลยไงพรุ่งนี้
อืม
มือไปไม่ไงครับสเน็กลีหาจังหวะยิงอยู่แล้วสเน็กลี่โดนยิงล้มไปแล้วไซเก็บขวดไปได้ครับมือไม้เจอมือไม้ครับแล้วมือไม้สามบางโพเสียชีวิตไปและแรกทั้งคู่ตอนนี้ไม้ของแต่ละทีมตายหมดแล้วครับน้ำไมเคิล
ดูไว้ต้องเล่นกับหกหกก่อนครับดูไว้ต้องเล่นกับซิกซิกก่อนแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปสายบน ต้องชนะรวดเลยนะ ต้องรอเล่นกับ
เอ้า
เอาละครับแล้วมันดัวกันอยู่ที่ธงของทางด้านสาวบางโพครับแล้วทางด้านไคโดเก็บอยู่แล้วนีออนรู้หรือไม่นีออนรู้ครับแต่ไปไม่ได้ครับโดนยิงอยู่แล้วมีทางด้านสาวบางโพมาตัดแล้วขัดจังหวะได้ทันครับดูไว้ยังเก็บไม่สำเร็จครับไคโดต้องไปเกิดใหม่แล้วนัตโตไปสับแวนออกไปอีก
ซิกซิกอีกรอบนึง ดูไว้อะ วันนี้ป่ะหรือว่าพรุ่งนี้วะพรุ่งนี้เหรอ
คนไหนขายพลูโตเนียมครับ
หนึ่งคนครับแต่ไมกี้ครับก็ไปสับไปเสียบใส่ทางด้านชูไอคนหนึ่งแล้วชูยะพยายามมานัวอยู่ที่ธงของทางด้านสาวบางโพแล้วใส่จังหวะนี้เก็บ
ซิกซิกเจอดูไว้วันนี้เหรอ เอาดี ใช่เหรอ ไอ้เหี้ยงั้นกูรอดูดีกว่าวะ
ผมครับผมผมผมฮิโรชิครับ
เลยครับแล้วปืนยิงให้ขัดจังหวะครับแล้วทางด้านสาวบางโพอยู่เยอะเหลือเกินเดี๋ยวต้องดูว่าเก็บได้สำเร็จหรือไม่ตอนนี้ทางด้านโฮปก็พยายามช่วยตัดจังหวะพยายามช่วย
คู่ต่อไปเลยนะ เหี้ยแข็งเจอแข็งว่ะ
ใช่ใช่ใช่เลขหนึ่งสี่สองเจ็ดเดี๋ยวเอาเพชรเจ็ดหนึ่งร้อยห้าสิบด้วย
เคลียร์พยายามช่วยหาจังหวะแล้วทางด้านชูยะจะเก็บอยู่แล้วโดนแอนิเมชันตัดออกไปยังเก็บไม่สำเร็จครับดูไว้จังหวะนี้โดนโดนตึงโดนขึงนะครับโดนถ่วงเวลาครับไม่ให้เก็บได้สำเร็จครับแต่ก็ยังดื้อเก็บต่อครับอ้าวไมกี้คราวนี้ไมกี้แต่โฮปโดนตัดออกไป
ครับ ไม่เป็น เอาหมดเลย เดี๋ยว เลขหนึ่งสี่สองเจ็ดแต่รอแป๊บนึงนะเดี๋ยวเคลียร์ทีละคน
แล้วอยู่คนเดียวครับไมกี้เก็บได้สำเร็จหรือไม่ครับตอนนี้
เอ้ยพี่ชายขาย
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ขาย
แล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เด็กเฟรมรอ boost แล้วรอแอนิเมชันแล้วแล้วยิงตัดจังหวะวันนี้แล้วเจอเตะอีกหมุนติ้ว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 แล้วไม่ทันเลยครับกลายเป็นว่าไมกี้เก็บได้สำเร็จครับโอ้โหแต่ไปเตะจังหวะที่ทางด้านไมกี้ล้มพอดีครับทำให้
วันนี้คู่ต่อ
เออ
มันเก็บได้สำเร็จพอดี
ไปใครคู่ต่อไปอัลฟากับ เอ็ม ดี เหรอ
ดูไว้หนีไปเป็นสิบห้าต่อศูนย์สามต่อศูนย์ธงเอครับ
ใช่ปะวันนี้คู่ต่อไปอัลฟาเอ็ม ดี ใช่ป่ะแล้วก็เป็นทิกซิกอะซิกซิกกับดูไว้ใช่ปะ
ครับผมนี่ครับมือปืนอย่างทิศนะครับผมทิศบอย นะครับยิงฟรีอยู่ชั้นบนดาดฟ้าครับวันนี้ขวดเนี่ย
ก็ประมาณสี่สิบนาทีใช่ปะ
ไม่รู้ว่าเจอของแข็งหรือเปล่านะนะไมเคิล
สองแมตช์ ต่อไปเลยเหรอหรือว่าอะไร
เล่นไม่ได้ครับวันนี้แม่
แล้วดูไซส์เมื่อกี้
นี่ฮะ
double kill ครับโอ้แต่โดนหยุดไว้เท่านี้ครับแม่
นัตโต้ ครับนี่ครับมาดูวงไฟครับอย่างขวดตอนนี้มาแล้วยังไง
ต่อไปหรือว่าเล่นเอ็ม ดี อัลฟาก่อน
ชูยะมาชูยะ เข้ามา มาแล้วครับชูยะ แลกไปมาเชเต้
อ้าว
มาเชเต้แลกไปแล้วนัดโตครับเก็บเพื่อนไม่ได้
โอ้
ชูยะเจอสาวบางโพครับผมไหลสับมาหนึ่ง
ย
สอง สาม สี่สับแล้วสับอีกตายไหมตายไหมและชูยะครับผมเก็บสาวบางโพขวดที่ถือไม้ไปได้ในตอนนี้ครับเรียบร้อยครับเหลือเวลาอีกสี่นาทีสุดท้ายเท่านั้น
อืม โอ้ ไม่มีใครชุบทางด้านไซด์เลยครับที่นอนสลบอยู่ตรงนั้นครับแต่ตอนนี้สเน็กลี่บอกว่ากระสุนหมดครับขอใช้หมัดเปล่าเลยแล้วกันครับจังหวะนี้ขอ
ครับผม
จะยิงแล้วนะคตตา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 ตา
นวลเลยแล้วกันเพราะว่าหนีตามอยู่สามธงกับเวลาที่ต่ำกว่าห้านาทีอย่างนี้ดูแล้วจะโอกาสทันนี่น้อยมากๆครับแล้วอาหลงไปคิวใส่กับตันอีกหนึ่งคนครับแล้วคิดโตปันครับยังไปเก็บ airdrop ได้อีกเรื่อยๆครับแล้วมานัวกันอยู่ที่หน้าธง
อุ้ย
บอกว่าโอ้โหผมอุตส่าห์มายืนจุดนี้ก็ตามมาแล้วปูดแอนิเมชันไม่ตรงครับแต่แวนยังเก็บได้ครับนีออน
อ่า ภาพไม่ตรงภาพไม่ตรง
เออภาพไม่ตรงนะเราเห็นอยู่ข้างบนแต่จริงๆเขา boost ไปเรียบร้อยแล้วก่อนจะตกลงไปแล้วดูไว้เก็บธงอยู่นะตอนนี้ทิศบอยแล้วไม่น่ามีปัญหาครับทางด้านดูไว้หนีไปเป็น
ครับ
สิบแปดต่อศูนย์ กลายเป็นว่าตอนนี้ดูไว้การันตี win เข้ารอบต่อไปเจอซิกซิกเป็นที่แน่นอนแล้วครับ
โอ้โหวิ่งน้ำไม่ขึ้นแล้วผมบอกก่อนนะซิกที่ซิกก็เพิ่งฟอร์มสดๆมาเมื่อกี้เลยเก็บไปยับเหมือนกันนี่ นี่เท่ากับว่าตัวเต็งแชมป์กับเต็งแชมป์นี่มาเจอกันเลยดิอย่างงี้
อืม
โอ้โหเอาอันตรายละ
ครับ โอ้
โอ้โหไอ้เหี้ย
ใครจะตกรอบนะใครตกรอบนี่ก็แอบเสียดายเหมือนกันนะ
อ่า
แต่มันเลือกไม่ได้ครับเพราะว่ามันต้องมีที่สี่เพียงแค่คนเดียวเท่านั้น
เอาละครับ อืม
นะครับ
เซ็กซี่ของหมดเลยไอ้เหี้ย
เอา นัวแล้วตอนนี้ถึงเวลานัวกันแล้วครับถึงเวลา <laughs> ถึงเวลาไล่กันไล่ฟันไล่ฆ่าไล่คิวไล่หัวกันแล้วครับโอ้โหแล้วเป็นยิวฟีดสีน้ำเงินขึ้นรัวๆครับ แล้วไซส์ครับ
โอ้โห ขวามือบน
เป็นปากฉลามเอ้ามีปากฉลามด้วยเหรอ
ยังไง ยังไง
เออเอองงเหมือนกันเออเอาแล้วนัวอยู่ตรงนี้เอาแล้วเรียบร้อยครับโอ้
ไซส์นี่ไม้นะ
ไปตัดยอออกไปอีกหนึ่งคนโอ้แล้วหมดเลยครับโอ้โหกลายว่าดูไว้เก็บอีกธงเพื่อย้ำคิวครับ
มีใครมีเหล็กขายไหมฮะ
ยี่สิบเอ็ด่
แม อ่าแล้วตอนนี้เรียบร้อยเลยครับ
ครับผมก็เป็น
กลายเป็นว่าสาวบางโพน่าจะต้องเก็บกระเป๋ากลับบ้านไปที่เรียบร้อยครับหลังจากที่โดนดูไว้โถมเข้าใส่ชุดใหญ่
ครับ
อัลฟาโหดป่ะวะอัลฟาเล่นดีป่ะ
เลยครับ แม่แล้วกลายเป็นว่า ต้านไม่ไหวครับเจอต้องบอกว่า
ที่ชนะสาวบางโพใช่เหรอวะใช่ป่ะอัลฟา
รูปแบบไฟที่หนักหน่วงเฉียบคมและดุดันนะครับอย่างดูไว้ครับ
ไอดีหนึ่งสองเจ็ดหกครับพี่
และต้องดูว่าไม้กับไม้ครับแหมคู่ต่อไปน่าสนใจมากๆครับระหว่างฟอสกับไซครับใครจะเดือดกว่ากันแล้วดูครับไซเขายังเก็บได้เรื่อยๆครับแล้วไซ double kill ไปครับโอ้โหเราไซ triple kill เก็บปลายพวกกันเองครับ
นั่นเสีย
จังหวะนี้ขึ้นคิวด้วยหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจครับแต่ตอนนี้โอ้โหไปสับทำซ้ำร้อยครับโอ้โหแล้วก็ลายยังไปเก็บเจเซ่นอีกหนึ่งทีครับแล้วไซยังไปเก็บอีกหนึ่งคนสเน็กลี่อีกครับแล้วไซไปเอาเด็กนิวอีกครับ
ใครจะดับฝันใครวะซิกซี่กับดูไว้ใครจะดับฝันใครวะ
โอ้โห
แล้วไซไปเอาแมนเมษาอีกครับ
ได้อีก
ไม่มีใครหยุดเขาแล้วครับตอนนี้กำลังคลั่งเลยยี่สิบเอ็ด kill ครับหิวมากๆครับโอ้จะเป็นกะลาครับแม่ damage สุดท้ายใส่เด็กเฟรมอีกครับ
ครับผมแล้วเหลือเวลาหนึ่งนาทีสุดท้ายครับโอ้โหแล้วมาสู้กันข้างนอกวงเลยฮะสาวบางโพนี่ไม่ได้เล่นแน่นอนแบบนี้ไม่เล่นแน่นอนแบบนี้
ไปขี่เอสมินอีกโอ้ยี่สิบสอง
มันตายแล้วอุ้ยใจเย็น
โอ้ไซ
เล่นสุดเหลือเกินตอนนี้ทะลุทะลวงไปหมดครับในโซนของวงกลมตรงกลางในสอนอเนี่ยมีเหลือเพียงแค่ดูไว้เลยครับผมส่วนสาวบางโพจะเหลือเพียงแค่ยิบย่อยเท่านั้นครับตรงนี้ดูไว้ยึดทั้งธงสองฝั่งเลยครับทั้งสาวบางโพและดูไว้ครับผมสาวบางโพไม่สามารถเข้ามาในโซนธงของตัวเองได้เลยครับ นี่ฮะดูดิฮะโอ้โห
อืม
แวนนี่ก็แน่นอนเหมือนกันเรื่องปากฉลาม นะครับ มือไม้อย่างไซส์เนี่ยไม่ธรรมดานะต้องมารอดู
มึงจะฆ่าเขาได้บ้างไหมเนี่ยไอสัตว์
สำคัญครับไม้ของไซส์กับไม้ของฟรอสวันนะครับผมต้องดูนะต้องดูต้องดูว่าใครจะออกกัน
โอ้ยยี่สิบหก ยี่สิบหกคิวนี่น่าจะมากที่สุดแล้วหรือเปล่าครับในการแข่งขันครั้งนี้
ครับ
โอ้โหแล้วยังเอาอีก
นี่ฮะโอ้ย
แล้วยังเอาอีกครับ
โอ้โห
พยายามลำอีกครับ
สวยเฟรม สวยเฟรม
โอ้โหเอาเว้ยเอา
อืม
สวยเฟรมสวย
เอาเว้ย
เอาอีกเอานี่เป็นไฟครับที่เก็บได้ครับแม่
เฟรมรองสุดท้ายสวยเฟรม
นี่
สวยเฟรมสาวบางโพได้แดก
ได้ damage สุดท้ายครับโอ้และเก็บธงเพื่อเป็นยี่สิบเจ็ดต่อศูนย์เลยครับ
สวยน้องชาย
เพื่อจะได้เด็ดขาดไปครับแต่ดูจากเวลานี่ดูแล้ว
สวยน้องชายสวยน้องชา ย
น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ครับ
เออเออฮะ
สองหนึ่ง
เอาก็สวยเหมือนเดิมน้องชายสวยเหมือนเดิมน้องชายเฮียคือ
ศูนย์เรียบร้อยครับ แต่ดูไว้ เดอะเลเจนด์ครับ เอาชนะเข้ารอบต่อไปไปพบกับซิกซิกในรอบตัดสินตัดเชือกของผู้แพ้ครับ
สวยเหมือนเดิมน้องชา ย สวยเหมือนเดิมน้องชา ย
โอ้โหแล้วมาดูครับผม เอ็ม วี พี อันดับที่หนึ่งครับอย่างไซส์ บี เอฟ แอล ครับผม kill ไปถึงยี่สิบเจ็ด kill นะครับผม death สอง frag ศูนย์ครับแล้วต่อไปครับผม เอ็ม วี พี อันดับที่สองเป็นโฮป บี เอฟ แอล kill สิบสาม death สอง frag ศูนย์ครับอันดับที่สามครับเป็นชูยะนะครับผมชูโอคีนะครับผมโอเคแน่ๆ kill สิบครับผม death สาม frag หนึ่งครับนี่ทรัพยากรก็ยังคงเป็นด้านของอันหลงนะที่เก็บให้ทีมไปถึงแปดเลยนะแล้วก็สาบางโพครับก็อย่างละสอง
อืม ครับ
สองนะครับผมกับเป็นนัตโตะกับเมษาเค้กนั่นเองครับและนี่ครับอันดับที่หนึ่ง เอ็ม วี พี ของเขาคนนี้ครับเป็นใครไม่ได้เลยนอกจากไซส์ บี เอฟ แอล kill ไปยี่สิบเจ็ด kill ครับผมภายในสิบนาทีครับ
อืมอ่ะนะครับก็การันตีแล้วนะครับว่า
จะดูไว้เลยอย่างนี้
ตอนนี้นะครับ
ซีซิก
อันดับ อันดับ top four เนี่ยมีสี่ทีมแล้วนะครับผมก็คืออัลฟาเสียไม่ได้
ครับ ครับ
หกสิบหก แล้วก็ดูไว้นะครับแต่ ใครจะได้อันดับที่สี่นะครับ
ดูไว้กับซิกซิกอะคือคู่ตัดสินและคืนนี้ปะวะ
เดี๋ยวได้รอดูกันเลยครับระหว่างคู่ต่อไปนี้ครับระหว่าง หกสิบหก กับดูไว้ครับใครแพ้
เอาคู่ต่อไปเลย
จบอันดับที่สี่ทันทีใครชนะเข้าไปรอในรอบชิงชนะเลิศสายล่างในวันพรุ่งนี้ครับ
เอา ไม่ใช่อัลฟาว่ะ